กราบสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีหลักกาทักทายเด้อนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องอำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับพี่น้อง คือเก่า เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เราอยู่ กับรถขุดนะครับค่าย KOBELCO นะครับ KOBELCO SK สองร้อยนะครับ รุ่นแปด รถเสียก๊อตครับ หน้างานหลังจากที่ฝนตกมาสองวันนะครับพี่น้องครับ โอ้ยเละแห้งครับพี่น้องเลย งานนี้มีเละครับ มาดู มาดูจานโก้ครับจานโก้แกจะแก้ปัญหายังไงครับ กับน้ำขังอจเอแจครับ ฝนตกสองมือครับพี่น้อง เพราะกระสิเดตีงขิงครับ อ่ะกำลังเอาน้ำลงหลุมครับ โอ้ยจืดแห้งครับพี่น้องจักสิย้ายไปทางใดครับ จะวิ่งได้บ่นี่ เอามือปลายปลายออกเดี๋ยวว่าพี่แล้วก็เกาออกนอกเกาออกบางนอก ไปแล้วครับเดี๋ยวแก้ปัญหาหน้างานก่อนนะครับอันดับแรก เอาหนามลงหลุมครับโอ้หลุมดังงามคักครับวันนี้ รถดำเขาก็สิได้ชาร์จแบตครับพี่น้อง ไปกวาดขี้เลนออกก่อนนะครับ บ่ขี้ตมออกบ่ได้นะครับพี่น้องแล่นบ่ได้ครับ อ้าวดันดากเออดันทีมแน่ดันไปนะ แต่ไปไกลพุ่นดันแง่เขาก็กุ้งพุ่น อ่ะไปดูกันครับว่าแกจะแก้ปัญหา หน้างาน ออกมาแบบไหนครับ เหตุงานหนาฝนลำบากเนี่ยครับพี่น้องเอ้ยนะครับทุกพื้นที่นะครับช่วงนี้ ฝนลงเยอะครับ น้ำไหลครับพี่น้องคุณนะ กำลังทำการนะครับทำการ เอาน้ำออกครับพี่น้องน้ำมันหุงนะครับหุงน้ำห้อยรถไมคโครนะครับ หุงน้ำห้อยล้อรถหกล้อแน่นะครับพี่น้อง ทำการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับพอได้แล่นก่อนนะครับ แดดร้อนแห้งๆมันคือสีแห้งสีกามไปอยู่นะครับพี่น้อง คิดว่าได้นะครับ รถเบโคของเขาก็สิได้ชาร์จแบตครับรถดำกับเขาก็สิได้ชาร์จแบตนะครับ เอ้าลูกหัวหน้าเจ้าคือบ่กวดออกรถว่าของก้นเป็นหลุมไปไหม โอ้แกขุดเป็นหลุมครับ รถดำสิบ่ถอยลงบ่ หรือยังไงแกจะให้น้ำไหลลงหลุมก่อนบ่ ให้น้ำไหลลงหลุมก่อนค่อยสิตักออกบ่ครับหรือจังได อ่ะ มาชมกันนะครับว่า จะออกมาลักษณะไหนนะครับ ก็นึกว่าแกสิ นึกว่าแกสิไอ้เกาบางๆออกไหมครับพี่น้อง ไม่ว่ากันครับอาจารย์ใครอาจารย์มันนะครับ คู่ไผคู่มันครับ กับเจ้า เอส เค สองร้อย รุ่นแปดนะครับ รถดำจอดทาครับพี่น้อง วันนี้รถดำเราเหลืออยู่อยู่ประมาณสักเจ็ดแปดคันนะครับ จอดทายาวๆครับคุณพูน เดก้านี่จอบใช้คิวแรกตลอดเลยเดก้านี่ เออแกหน้าลงหลุมแกแล้วแกแกตักออกครับ ลำบากมากครับทำงานหน้าฝน ลำบากไปได้ก็ต้องสู้ครับพี่น้อง เป็นงานลูกลังนะครับ ลูกลังครับพี่น้องเหตุงานอยู่อำเภอเดชครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับยังบ่ทันแล้วง่ายนะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะอีกวันสองวันนะครับถ้าแดดออกเต็มที่นะครับพี่น้อง คือสิแล้วอยู่ คันแดดบ่ออกนี่ก็ ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คันแดดบ่ออกนี่ฝนรินอยู่บ่เซานี่ก็สิได้นอนกินข้าวลิงต่อไปนะครับ คันแดดออกแห้งๆก็สิอืมเป็นตาแล้วอยู่ <laughs> อ่าสู้กันต่อไปครับพี่น้อง รถดำรถแมคโครเรานะครับ จอดก็บ่ได้ครับพี่น้องงวดหลายนะครับ เป็นงานลูกรังนะครับขึ้นทาง เอออะไรล่ะขยายช่องทางการจราจรนะครับเดชอุดมนะครับแยกหน้าซวงครับพี่น้อง ขยายเฉพาะช่วงไฟแดงนะครับ กว้างประมาณสักข้างละ สามเมตรครับสามเมตรถึงสามเมตรห้าสิบนะครับยาวประมาณข้างละห้าร้อยเมตรนะครับ เป็นงานของบริษัทสอเขมราชนะครับ ทีมงานรถดำแมคโครเฮาก็ได้มาขึ้นไอ้ลูกล่างนะครับพี่น้อง ว่าสดินเพิ่นขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เออ กวดออกกวดออกจังซั่นล่ะอาจารย์คือสิคืออยู่ดอกบัดนี้ มีแต่แห้งอยู่คนกวดออกแนวนั้นนะครับ กวดออกตากไว้จักหน่อยนึงไอ้แดดออกจักหน่อยคือสิแห้งอยู่ติ คิดว่านะครับ ดินก็เอายากครับพี่น้องครับเอายากเหลือเกินนะครับลูกล่างก็ได้เพราะว่าเพิ่นเจ้าของนาเพิ่นก็หว่านข้าวแล้วนะครับ หว่านข้าวหว่านน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง งานเพิ่นออกแต่ช่วงหน้าฝนนะครับงานแนวนี้ก็ได้ เออคือแล้วคือแล้วอาจารย์ว่านี่ไปแต่แห้งอยู่ เอาออกบ่บางหัน เอาออกอยู่บ่ กี่ต้มไหมกี่ต้มกดออกอยู่บ่ มันตื่นเหรอบ่อยู่นี่ ยังป๋าจอย อาบน้ำบ่ <laughs> คนรอตัวนี้ ป๋าจอยหำหวานครับ คุณไปแล้วคุณ บ่ป๋าจอยหำหวานวะ ลูกหลานเราก็พอใช้ได้ครับ งามอยู่ลูกหลานก็ได้แล้วครับแต่พิษตะวามันเฮ็ดยากครับพี่น้อง เนี่ยครับปัญหาเราคือ น้ำครับ เป็นแต่ติดกระบะดีขนาดครับพี่น้องบาดนี้ คิดว่าน่าจะติดกระบะไม่ใช่น้อยนะครับหลายเติบพุ่นละ ล้างมือกระแดดออกอยู่บ่ครับพี่น้องแดดออกอยู่บ่ ออกดินดินออกจากบ่อออกได้อยู่ครับแต่ว่าให้หน้าหน้างานเพิ่นบ่ให้ลงนะครับพี่น้องมันเปียกนะครับเพิ่นก็บ่ให้ลงคือเก่า บางเที่ยหน้างานบ่ตกอยู่บ่เพิ่นตกครับบาดนี้ เป็นจังซั่นนะครับพี่น้องบางมื้อก็ได้ ก็คือว่าแล้วเนาะห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามกันบ่ได้ครับ ถึงฤดูกาลแล้วนะครับ แกจะทำยังไงอะไรยังไงครับเนี่ย จะลงข้างล่างหรือเปล่าเห็นจิ้มดู น่าสิแมนครับพี่น้องครับโอ้อยากลงไปน้ำเพิ่นอยู่มันคือจืดแห้งแท้ครับพี่น้อง ข้างล่างข้างล่างเขาหว่านเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะ ข้าวก็หว่าน หว่านทุกที่แล้วนะครับ แนมเห็นไกลๆกับว่าเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องคุณ โอ้ยไปจะตกอีกแท้น้อฝนเอ้ย โอ้เพิ่นไปตักเอาดินแห้งนะครับ มันปูซะก่อน ปูอยู่บ่น้อเนาะ น้ำคือหลายแท้ ข้างเทิงเป็นลูกรังครับพี่น้องข้างล่างจะเป็นดินตับมานะครับ ดินก้อนนะครับ สำหรับเรื่องราวนะครับเรื่องราวของหน้างานวันนี้นะครับอาจจะทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับ หน่อยไปหามากมากไปหาหลายครับพี่น้อง <laughs> อ่า สู้กันต่อไปครับ ไปให้สุดซอยนะครับ ฝนตกสองมือนี่จอดสามครับพี่น้อง ตกสามจอดได้ทิศหนึ่งครับ <laughs> โอ้หลักกระไดเนาะ มาตรงหัวปีเหลือเกินนะครับพี่น้องผู้เพิ่นวานเขาตั้งแต่สงกรานต์แล้วก็มีครับ ผู้พึ่งวานก็มีนะครับ ผู้บ่ทันวานก็มีครับพี่น้อง ลูกรังเหลือไม่เยอะนะครับลูกรัง เหลือเท่าที่เห็นนะครับเท่าที่แมคโครเดินมาครับเป็นทางมาน้อยเดียวครับพี่น้องยังบ่หลายครับได้อยู่ประมาณสองร้อยเที่ยวนะครับ สองร้อยเที่ยวจักสิถึงบ่ถึงนะครับ เพราะหน้างานกับห้องก็ใกล้สิแล้วแล้วนะครับอยู่ทางหน้างานหน้าช่วงก็ได้ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ คาดการณ์ว่าสิพอดีกันนะครับลูกรังกับหน้างาน คิดว่าเด้นะครับ เอานะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับคือสีบ่มีหยังคืบหน้าไปหลายกว่านี้หรอกนะครับพี่น้อง <laughs> คันบ่ว่าลูกจะตรงออกนะครับ ทำทางให้หกล้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องคือสิบ่มีหยังไปหลายกว่านี้นะครับ เฮ็ดทางซะก่อนครับ ใครที่เขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ทั้งช่องนี้เด้อนะครับอำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งแมคโครทางครับ ลากันไปด้วยกับเจ้า KOBELCO นะครับ เอส เค สองร้อยนะครับ รุ่นแปด วาย เอ็น สิบสองนะครับของเสี่ยก๊อตนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ